สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับพบกับแม่หมอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะแม่หมอนะก็มีไพ่นะคะ3กองมาให้เพื่อนๆนะคะ ได้เล่นได้ทายกันอีกเหมือนเดิมเลย กับหัวข้อที่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยนะคะ ในใจเขาลึกๆหรือคนคนนั้นที่คุณนึกถึงเนี่ยนะคะ ไม่ว่าใครก็ตามแต่นะเขาเนี่ยชอบคนแบบไหนเอาแบบความรู้สึกลึกๆจริงๆของเขาเลยนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาชอบคนแบบไหนที่สุดเลย ถ้าอยากจะรู้นะคะ เราจะมาล้วงความลับนะคะ ล้วงจิตใจพลังงานความคิดของเขากันนะคะ ให้คุณนึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ แล้วก็เลือกไพ่กองที่คุณคิดว่าชอบและดึงดูดสายตาของคุณมากที่สุดได้เลย เริ่มตั้งแต่นี้นะคะ สีม่วงค่ะกองที่1แล้วก็สีน้ำตาลตรงกลางนะคะ เป็นกองที่2ค่ะ และสีแดงนะคะ ขวามือสุดกองที่3ค่ะ ถ้าเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเฉลยพร้อมกันทีละกองเลย สำหรับคนที่เลือกนี่นะคะไพ่กองแรกนะสีม่วงนะคะ น้องแมวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยนะคะ ลึกๆในใจของคนคนนั้นเลย เขาเนี่ยนะคะชอบคนแบบไหนที่สุดเลยแบบว่าชอบแบบจริงๆเลย มา ชาวกองนี้เนี่ยนะคะเขาไม่ได้มีความชอบตายตัว คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตเขานะคะค่อนข้างมีความรู้สึกว่าถ้าเขานะเจอกับใครคนนั้นนะคะแล้วคนคนนั้นสามารถทำให้เขาเนี่ยนะคะ รู้สึกเติมเต็มรู้สึกมีความสุขได้อะไรเงี้ยเขาก็คือเขาชอบคนนั้นเลยเขาจะชอบคนที่ทำให้เขารู้สึกสดชื่นมีความสุขอะไรเงี้ยนะรู้สึกเติมเต็มรู้สึกไม่ขาดอะไรแบบนี้เนาะอาจจะชอบคนใจเย็นอะไรแบบนี้ด้วยก็เป็นได้ชอบคนที่แบบอยู่ใกล้แล้วทำให้เขารู้สึกแบบ รู้สึกสดใสรู้สึกเย็นอะไรเงี้ยเย็นสบายในจิตใจเขาอะซึ่งเขามีความเชื่อที่ว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตเป็นเรื่องของโชคชะตานะคะคนคนนี้ค่อนข้างเชื่อในเรื่องของเนื้อคู่อะไรแบบนี้นะเขาเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเขาอยู่ใกล้ใครแล้วว่าคนคนนั้นน่ะทำให้เขารู้สึกได้แบบเนี้ยคนคนนั้นแหละคือคู่ของเขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขามักจะคิดว่าเดี๋ยวโชคชะตาก็จะนำพาคนคนนั้นมาให้เขาเจอเองอะไรเงี้ยค่ะคนคนนี้เขาค่อนข้างเป็นคนที่ไม่มีสเปคตายตัวอะไรเงี้ยนะน่าจะชอบคนที่ พออยู่แล้วทำให้เขารู้สึกปึ๊กรู้สึกดีที่จิตใจอะไรเงี้ยขึ้นมาทันทีเลยเชื่อในเรื่องของโชคชะตาพรหมลิขิตจริงๆเขาก็มีคนในฝันของเขานั่นแหละก็คนในฝันของเขาก็เป็นคนแบบนี้แหละ เนี่ยค่ะประมาณนี้นะนี่ก็คือสำหรับคนที่เลือกกองแรกค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่กองที่2เลย สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะนี่นะสีน้ำตาลเรามาดูกันเลยนะคะคนคนนี้นะ คนคนนี้นะคะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างชอบคนมั่นใจในตัวเองนะคะ ชอบคนที่แบบว่าดูโดดเด่นน่ะเป็นคน friendly เป็นคนเพื่อนเยอะเป็นคนที่เข้าสังคมเก่งอะไรเงี้ยเขาจะชอบคนประเภทเนี่ยเขาชอบคนที่กล้าลงทุนกล้าได้กล้าเสียนะคะคนคนนี้จะชอบคนที่แบบไม่ค่อยกลัวอะไรเงี้ยชอบคือแบบว่าคิดอยากทำอะไรก็คือทำเลยลงมือทำเลยอะไรเงี้ยจะชอบคนที่ออกแนวมั่นใจในตัวเองนะคะเป็นคนที่ อาจจะชอบคนที่ มีชื่อเสียงมีเพื่อนเยอะอะไรคนดังอาจจะเป็นคนดังที่มีอะไรโดดเด่นนะคะที่อาจจะอยู่ตามสื่อตามโซเชียลอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ เขาจะชอบคนที่ ยังไงเดีย ที่มีเพื่อนเยอะที่คนอื่นเห็นแล้วรักใคร่คนอื่นเห็นแล้วชอบอะไรเงี้ยชอบคนมีเสน่ห์ค่ะ ง่ายๆเลยคือชอบคนมีเสน่ห์ชอบคนที่ friendly คุยกับใครก็ได้เฮฮาอะไรเงี้ยมีเพื่อนเยอะเข้าสังคมง่ายชอบคนกล้าได้กล้าเสียไม่กลัวอะไร แล้วเนี่ยค่ะก็คือคนที่เขาเนี่ยนะคะชอบที่สุดเลย แล้วก็ประมาณนี้สำหรับชาวกองที่2เดี๋ยวเราไปต่อกันที่กองที่3เลยค่ะ มาคนที่เลือกกองที่3นะคะกองสุดท้ายนะนี่นะคะสีแดงมาดูเลย สำหรับคนกองนี้นะคะถ้าพูดไปแล้วอาจจะบางคนอาจจะแบบไม่ตรงใจเนาะไม่ตรงใจเขาก็ชอบคนแบบแฟนเก่าเขาอ่ะ เขาขอชอบคนที่เหมือนกับคนคนนั้นที่เขาเคยคบด้วยนะคะแล้วคนคนนี้ขอบอกเลยว่าเขานะคะยังไม่มีทางลืมความรักเก่าๆหรือความสัมพันธ์เก่าๆของเขาได้ง่ายๆเลยยังคงนึกยังคงจดจำอยู่ถ้าเขาคิดจะเริ่มต้นใหม่เนี่ยต้องยากหน่อยคนคนนี้อาจต้องให้เวลาเขาอะไรเงี้ยเขายังคงเหมือนกับว่าเศร้าโศกเสียใจนะคะกับความสัมพันธ์เก่ายังคงลืมไม่ลงแล้วเขาก็เหมือนกับว่าเอายังไง เอาแฟนเก่าเขาอะค่ะมาเป็นมาตรฐานอะมาเป็นมาตรฐานในการที่จะเลือกคนใหม่ละทีเนี้ยเพราะว่าเหมือนเขายังยึดติดยังชอบอะไรที่เหมือนกับแบบเดิมนะคะเหมือนกับ คนเก่าๆเขาน่ะคนเก่าๆเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์อะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนโลกทั้งใบของเขาเลยอะคนเก่าอะจริงๆนะคนคนนี้นะคะเขายังไม่ลืมแฟนเก่าแล้วเขาอาจจะใช้แฟนเก่าเขาอะ ความเป็นตัวตนของแฟนเก่าเขาอะค่ะมาเป็นมาตรฐานในการเลือก คบคนต่อๆไปคนใหม่ๆอะไรแบบนี้นะคะคนคนนี้ โนฟังเราอาจจะแบบว่าไม่ตรงใจหน่อยโนอาจจะแบบเสียใจเล็กน้อยนะคะคนคนนี้อะขอสรุปเลยเขานะคะยังคงไม่ลืมแฟนเก่าแล้วเขาก็ชอบคนแบบแฟนเก่าเขาไม่รู้ว่าแฟนเก่าเขาเป็นยังไงอะนั่นแหละค่ะแต่เขาอะยังคงยึดติดยังคงชอบแบบนั้นอยู่นะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวกองที่3ค่ะ